ทีนี้เรามาดูข้อ 8 กันนะครับ ข้อ 8 นะ กำหนด n เป็นจำนวนเต็มมากที่สุด มีสมบัติว่า n ไปหาร 551 กับ 731 จะเหลือเศษ r แต่ถ้าเอาไปหาร 1093 จะเหลือเศษ r บวก 2 อยากรู้ว่า r ลบ 1 ส่วน n มีค่าเท่าไหร่ อ่านไหมดูรู้เรื่องนะ เข้าใจนะครับ ตกลงว่าอยากจะหา r กับ n ใช่ไหม สนใจตรงนี้ฮะ เอา n ไปหาร 551 ดูนะครับ ก็แปลว่า 551 เป็นตัวตั้ง เอา n ไปหาร สมมุติว่าหารด้วย k เขาบอกว่าเหลือเศษ r ครูก็เก็บไว้เป็นสมการที่ 1 เสร็จแล้ว เอาตัว n เนี่ยไปหาร 731 อีกครูก็เขียน 731 สมมุติได้ l และเหลือเศษ r ก็เก็บไว้เป็นสมการที่ 2 เห็นไหม และโจทย์ก็บอกอีกว่า 1093 เนี่ยนะครับ เอา n ไปหาร สมมุติได้ m โจทย์บอกว่าเหลือเศษ r บวก 2 ก็ไม่ยากอ่ะ ก็ย้าย 2 ไปลบเลย มันก็คือ 1091 ถูกไหม ก็จะเป็น nm ก็จะหารแล้วเหลือเศษ r เหมือนกัน ทันไหม เป็นสมการที่ 3 นะครับ ก็ย้าย 2 ไป ก็จบแล้ว โอเคนะ เหมือนเดิม เรากำจัดเศษก่อนดีไหมนะครับ ครูเห็นสมการที่ 3 เลขมันเยอะ เพราะฉะนั้นเราเอาสมการที่ 3 ตั้ง ลบสมการที่ 2 ค่อยๆลบนะ 1 กับ 1 ก็ได้ 0 นะครับ 9 ลบ 3 ก็เหลือ 6 10 ลบ 7 ก็เหลือ 3 ทางขวาลบกันเศษก็หมดไปนะครับ ก็เป็น m ลบ l เป็นสมการที่ 4 ดูทันไหม ถ้าเราเอาสมการ 2 ลบสมการที่ 1 นะครับ 2 ลบ 1 ก็ลบกันนะ ทางซ้าย 1 กับ 1 3 กับ 5 ครับ ก็ยืมมาเป็น 13 ลบ 5 นะครับ เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ 8 7 ก็เหลือ 6 ลบ 5 ก็เหลือ 1 ถ้าไม่ชัวร์นะครับ ตอนสอบไปตั้งสมการลบเอานะ ทดในกระดาษเอา ตรงนี้ก็จะเป็น L ลบ K นะฮะ ก็ให้เป็นสมการที่ 5 สังเกตว่าเศษค่อยๆหายไปทีละนิด ต่อมาเอาสมการที่ 3 ลบสมการที่ 1 อีกทีหนึ่ง 1 ก็ลบ 1 เห็นไหม 9 ก็ลบ 5 เหลือ 4 10 ลบ 5 ก็เหลือ 5 ก็จะเหลือ nm ลบ k สมการที่ 6 โอเคนะครับ อ่ะดูออกไหม ตัว n ต้องหาร 360 ตัว n ต้องหาร 180 ตัว n ต้องหาร 540 ลงตัวทั้ง 3 ตัวเลย แสดงว่า n เป็นอะไรเอ่ย n ก็เป็นหอรมอของ 3 ตัวนี้ถูกไหม n คือตัวหอรมอ หารรวมมากนะครับ ของอะไรครับ ของ 180 360 540 เพราะฉะนั้น n มันก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ 180 อันนี้ไม่ต้องหาจำนวนเท่านะครับ เพราะว่าโจทย์เขาบอกว่าเป็นจำนวนเต็มที่มีค่ามากสุดที่ยังหาร 3 ตัวนี้ได้ เสร็จแล้ว ถ้ามันเกิน 180 มันก็หารคนอื่น หาร 180 ไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเอาแค่ 180 ตัวเดียวพอ เข้าใจไหม ถ้า n เกิน 180 ก็จะหารตัวนี้ไม่ได้นะครับ จะพูดซ้ำทำไมใช่ไหม อ่ะ ได้มาแล้ว n เป็น 180 ต่อมา โจทย์ต้องการทั้ง r ทั้ง n เลย นะครับ เราก็ แทน นะครับ n เท่ากับ 180 ในสมการที่ 1 แทนตรงเนี้ยง่ายๆ เห็นไหม ก็คือเอา n ไปหาร เพราะฉะนั้นเราเอา 551 ตั้ง หารด้วย 180ก็ได้ 3 ครั้งใช่ไหม เพราะมันได้ 540 อะเลขง่ายๆเนาะ เหลือ 1 เหลือ 1 กลายเป็นเศษ สรุปตอนนี้ก็เลยรู้ว่า อ๋อ ถ้าแทนลงไปตรงนี้ หารแล้วจะได้ 3 ครั้ง เศษ 11 ก็แปลว่า r เป็น 11 เห็นไหมครับ ค่อยๆหลุดออกมาทีละตัว สุดท้าย โจทย์อยากจะรู้ค่า r ลบ1ส่วน n ก็ 11 ลบ1ส่วน 180 เป็น 10 ส่วน 180 หรือ 1 ส่วน 18 ง่ายจัง เห็นไหมครับ เสร็จแล้ว นะครับ r ลบ1ส่วน n ก็เลยมีค่าเป็นเศษ1ส่วน 18 ช้อยที่ 2 ครับ นะฮะ ช่วงแรกๆอ่ะถ้าเราไม่คุ้นเคยอ่ะมันก็จะช้านิดนึงใช่ไหมแต่พอมาช่วงนี้ประมาณข้อ7ข้อ8แล้วอ่ะเราเริ่มจะตั้งหารเป็นแล้วนะรู้แล้วว่าครูจะเขียนอะไรยังไงเนาะพอจะเข้าใจเรื่องราวมากขึ้น โอเคนะครับ ก็ผ่านไป อ่ะจดให้ครบแล้วเดี๋ยวไปดูข้อ9กันครับ โอเคผ่านนะครับ